ของการสนับสนุนยุทโธปกรณ์เรื่องของการถอนกำลังของระหว่างสองประเทศเนี่ยเราต้องคุยกับคนนี้ครับผู้เชี่ยวชาญนะครับพลโทภราดรพัฒนถาบุตรครับอดีตเลขาธิการสมช.ตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับเสแมวครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับก้องสวัสดีครับเอครับเชิญครับพี่แมวครับเชิญครับ
ครับ ครับ ครับเสแมวครับผมถามเลยฐานะที่มีประสบการณ์ในสมช.เนี่ยเรื่องของการตรวจสอบการสนับสนุนยุทโธปกรณ์ให้กองทัพก็ดีมันส่งผลต่อเรื่องของระเบียบต่างๆรวมถึงกำลังใจของทหารและก็เจ้าหน้าที่ ยังไงบ้างเพราะตอนนี้มันมีการถกเถียงกันว่าประชาชนบริจาคยุทโธปกรณ์ได้ไหมอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือมันต้องวางดุลน้ำหนักให้ดีๆนะครับเพราะว่าการปฏิบัติการยุทธในสมัยปัจจุบันนะครับ
ครับ ครับ
เขาเรียกมันเป็นการยุทธลูกผสมแบบไฮบริด
ครับ
ต้องใช้ทรัพยากรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชน
ครับ
แล้วของกองทัพเองมาร่วมมือกันเพราะมันมีทั้งรบในแบบรบนอกแบบ
ครับ
ปฏิบัติการจิตวิทยาใช่ไหมครับ IO Fake News ต่างๆและขณะเดียวกันก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากภาคประชาชน
ครับ
ตรงเนี้ยเราต้องดูในรายละเอียด ถ้ามันเป็นลักษณะการสนับสนุนจากภาคประชาชนแล้วเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์
ครับ
อันเนี้ยต้องระมัดระวังเพราะจริงๆเนี่ยมันก็จะปฏิบัติไม่ได้นะครับเพราะว่าภาคประชาชนเองเนี่ยจะไปซื้อประเภทอาวุธยุทโธปกรณ์ยุทธภัณฑ์ที่เป็นทางทหารเนี่ยก็ซื้อเองไม่ได้
ครับ ครับ
ฉะนั้นมันติดข้อจำกัดอยู่แล้วแต่ถ้าจะสนับสนุนเป็นเงินแล้วฝ่ายทหารถือว่าเป็นงบประมาณและฝ่ายทหารไปจัดซื้อเองอย่างเงี้ยก็ทำได้ใช่ครับผมครับ
อืมครับ
แล้วกรณีของคุณกันล่ะคะที่เพิ่งจะปรากฏเมื่อวานเนี่ยก็มีการไปให้ข้อมูลในคณะกรรมาธิการแล้วก็ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายอาจจะยังไม่พอใจซึ่งท่าทีและคำตอบของกันและกันตรงนี้เสแมวมองยังไงบ้างคะ
อันตรงเนี้ยมันที่จริงต้องอยู่ที่ฝ่ายกองทัพนะครับต้องอธิบายความเพราะว่าภาคประชาชนเนี่ยเขาก็คิดแบบประชาชนนะเพราะว่าเขาไม่ได้มีระเบียบกฎกติกา นะครับจะชี้แจงอย่างไรไม่เป็นไรแต่ฝ่ายกองทัพต้องมาเคลียร์อธิบายให้พี่น้องประชาชนเข้าใจประเด็นนี้เขาไปทำอะไรประเด็นนี้ไปทำอะไรประเด็นนี้มีความตั้งใจอยากสนับสนุนโดรนสนับสนุนเสื้อเกราะแต่การ
อืม
ครับ
สนับสนุนโดรนเสื้อเกราะตรงนี้กองทัพก็จะเป็นคนควบคุมสเปคและต้องไปจัดหาเองเพราะโดรนบางชนิด ภาคเอกชนซื้อไม่ได้ต้องเป็นกองทัพจัดซื้ออย่างนี้ครับอันนี้อยู่ที่กองทัพต้องไปชี้แจงแถลงไขให้พี่น้องประชาชนให้เกิดความกระจ่างใช่ครับผมครับ
ครับ ครับเสแมวถามเพิ่มเติมครับแล้วในความเป็นจริงแล้วเนี่ยประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถซื้อยุทโธปกรณ์ที่มีสเปคสูงกว่าที่กองทัพใช้ได้หรือเปล่าฮะ
ไม่ได้ครับและขณะเดียวกันไอ้คนขายก็ไม่กล้าขายด้วยครับ
ครับ
เพราะถ้าเกิด
อืม
อืม
ไปขายแล้วเกิดไปจับได้เนี่ยนะครับปรากฏว่าไอ้คนขายเป็นผู้กระทำผิดกฎหมายไปด้วยใช่ครับผมครับ
ครับแล้วตัวของระเบียบกองทัพเองตอนนี้มันต้องมีการปรับปรุงแก้ไขไหมครับเพื่อจะ เปิดเรื่องของที่เสแมวบอกว่าเป็นเรื่องของยุทธการแบบไฮบริดแล้วเนี่ยมันต้องมีอะไรที่มันเพิ่มช่องว่างให้ประชาชนช่วยเหลือได้มากขึ้นไหมฮะ
อันเนี้ยจริงๆโดยพื้นฐานเนี่ยกองทัพมันควบคุมสภาพนี้ได้อยู่แล้วครับ
ครับ
เพราะในด้านอื่นๆเนี่ยมันไม่ติดข้อจำกัด
ครับ
มันจะติดข้อจำกัดในเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์และในเรื่องการปฏิบัติข่าวสารคือ
อืม
IO บางประการ
ครับ
ซึ่งมันอยู่ในวิสัยที่กองทัพเนี่ยจะประสานการปฏิบัติร่วมกับภาคประชาชนได้ใช่ครับผม
อืม
อืม เออล่าสุดเนี่ยเห็นว่าคุณการก็เอาหนังสือที่มีการขออนุเคราะห์มานะคะแล้วมีข้อมูลอย่างนี้ว่าเป็นของตำรวจตระเวนชายแดนกับทหารพรานที่เขาขออนุเคราะห์เสื้อเกราะมาตรงเนี้ยเสแมวมองยังไงคะกรณีนี้พอเป็นตำรวจตระเวนชายแดนกับทหารพรานแล้วขออนุเคราะห์มาจริงด้วย
อันเนี้ยเมื่อเป็นความเป็นจริงปั๊บแน่นอนครับคุณกันเนี่ยเขาก็ต้องคงมีการประสาน กับตัว ระดับหน่วยเหนือขึ้นมาอีกเพราะพี่เชื่อว่าพอเขาจะไปตัดซื้อจัดหาหรืออะไรต่างๆเขาก็จะติดข้อจำกัดเองเหมือนกัน
ครับ
ไอ้คนขายก็จะบอกว่าขายให้ไม่ได้
อืม ค่ะ
นะแต่ว่าโอเคถ้าเป็นหน่วยของราชการนะครับโดยเฉพาะความมั่นคงมาเป็นคนซื้อนั่นแหละเขาถึงจะจัดหาให้ได้อันนี้การร้องขอจากหน่วยปฏิบัติเนี่ยไปถึงคุณกันได้แต่เชื่อว่าพอคุณกันจะไปปฏิบัติให้เนี่ยก็จะติดข้อจำกัดเองเหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับมันก็จะกลับมาหาหน่วยเหนือและ
อืม
ครับ
หน่วยเหนือเขาก็ถ้าอย่างนั้นคุณกันก็บอกว่างั้นผมเปลี่ยนเป็นสนับสนุนเงิน พอเป็นงบประมาณเนี่ยมันก็เป็นเงินนอกงบประมาณซึ่งทางกองทัพเนี่ยเขาก็มีระเบียบกติกา
ครับ
บริหารจัดการเงินนอกงบประมาณเงินในงบประมาณโอนเงินนอกมาเป็นเงินในและเข้าสู่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นไปตามระเบียบราชการได้ใช่ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันเหมือนจะลามไปเรื่องล็อกสเปคอีกอะนะคะเสแมวเหมือนกับว่าอาจจะในเอกสารเนี่ยบอกว่าจะต้องซื้อกับบริษัทนี้อะไรอย่างเงี้ยมันตอนนี้มันลามไปตรงนั้นด้วยอะ
อันเนี้ยหมายความว่าการที่ระบุสเปคเนี่ยมันระบุได้แต่สุดท้ายมันจบลงที่คณะกรรมการแต่การซื้อจัดจ้างโดยกรณีพิเศษเนี่ยมันอ่อนตัวอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
และจริงๆเนี่ยก็สามารถตรวจสอบได้ว่าสิ่งที่พึงประสงค์กับสเปคที่พึงประสงค์เนี่ยเฮ้ยไอ้เจ้านี้แล้วจริงๆเราก็ต้องยอมรับนะบางอย่างเนี่ยของสเปคบางอย่างของดีจริงเนี่ยมันก็มีอยู่เจ้าเดียวเหมือนกันนะ
อ
ครับ
คือถ้าไม่ล็อกมาเนี่ยมันก็
าๆๆ
อืม
อาจจะต้องไปซื้ออยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นสเปคที่เป็นของดีอ่ะใช่ครับผมครับ
ครับ
อืม
งั้นในมุมเสแมวถ้าตอนนี้ประชาชนเองอยากจะสนับสนุนกองทัพ ให้เป็นเงินสดดีที่สุดถูกไหมฮะ
อันเนี้ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นแต่ถ้ามันเป็นเกี่ยวข้องกับยุทโธปกรณ์นะครับกับยุทธปัจจัยอันเนี้ยยังไงสุดท้ายต้องเป็นเงินเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยภาคประชาชนมันไปซื้อเองไม่ได้ใช่ครับผมครับ
ครับ อา ซื้อไม่ได้
เออ
แต่
อืม
แต่ว่า
ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยอาหารการกินตะบงตะเบียงอย่างนี้ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ครับ
ก็สามารถ
อืม
ซื้อเองได้ใช่ครับผมครับ
พี่แมวแต่ว่าที่พลตรีวินไทยบอกเนี่ยนโยบายของผบ.ทบ.คือจะไม่รับเงินนะ แล้วถ้าเป็นอย่างงี้ยังไงอะคะเขาจะไม่รับเงินแต่โอเค
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ที่ยังยืนยันนะครับนโยบายนะเรายืนการอย่างนั้นได้แต่ถ้าเป็นเจตจำนงของพี่น้องประชาชนเราก็ต้องมีศิลปะเหมือนกัน เพราะ
อืมครับ
ประชาชนเนี่ยแหละครับคือ เหตุปัจจัยสำคัญที่สุดนะ ที่เราจะปฏิบัติการยุทธได้ชัยชนะมันอยู่ที่ประชาชนนะ
ครับ
อืม
อืม
ถ้าประชาชนไม่ร่วมมือเราอะนะ
ครับ
กองทัพจะเกรียงไกรยังไงสุดท้ายเนี่ยถูกฝ่ายเดียวกันบ่อนทำลายมันก็ไปต่อไม่ได้
ครับ
อืมอืม
ฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นศาสตร์และศิลป์ของกองทัพ นะครับนโยบายชัดแต่การจะปฏิเสธพี่น้องประชาชนเนี่ยเอ้ย เราก็ต้องวางบทบาทและจังหวะให้ดี
ครับ
ไอการปฏิเสธคงไม่มีการปฏิเสธแต่ว่าชี้แจงแถลงไขว่าอะไรเป็นสิ่งที่สมควรที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกันเพราะยืนยันครับไอ้สงครามไฮบริดสงครามลูกผสมมันเป็นสงครามในแบบรบนอกแบบปฏิบัติการจิตวิทยา
อืม ค่ะ
IO fake news แม้กระทั่งกิจการต่างประเทศแม้กระทั่งการบั่นทอนทางเศรษฐกิจมันสัมพันธ์กันหมดและไอ้สิ่งที่นอกแบบนี่แหละสำคัญที่สุดก็คือด้านปฏิบัติการกิจการพลเรือนคือภาคประชาชนใช่ครับผมครับ
อืมอืม
อืม
ดูเหมือนว่ากรรมาธิการเมื่อวานเนี่ยที่เขาพยายามจะถามเนี่ยนะก็คือว่าเอาจริงๆแล้วมันขาดแคลนหรือเปล่าแล้วงบประมาณที่ท่านได้อะไรไปเนี่ยมันบริหารจัดการยังไงดิฉันเข้าใจแบบนี้นะพี่แมวแล้วก็ มาตรฐานของการทำแนวทางในการรับบริจาคต่อจากเนี้ยประชาชนจะได้เข้าใจมันน่าจะมีอยู่ตรงนี้แต่ว่าหลายคนก็อาจจะมองไปว่าโอ้โหนี่เป็นสีส้มทั้งนั้นเลยมาถึงก็แบบเหมือนเอากันมาเป็นตัวอ้างแล้วก็จัดการ
กองทัพ
เล่นงานกองทัพเล่นงานทหารเพราะว่าทหารกำลังขาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือมองไปเป็นภาพการเมืองแบบเนี้ยพี่แมวมองลักษณะอาการอย่างนี้ยังไงคะ
อันเนี้ยมันมีการที่จะต้องมองได้แต่ที่บอกนะสุดท้ายกองทัพเนี่ยคุณต้องกลับมายืนที่เป็นทหารอาชีพ
อืม
ถ้าคุณอยู่ที่ทหารอาชีพเนี่ยเดี๋ยวคุณวางความพอดีได้ นะครับ
อืม
อืมครับ
ความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนกับกองทัพแล้วชัดเจนนโยบายคือไม่รับแต่แน่นอน อีกมุมกับนโยบายหนึ่ง ก็ไม่ได้ปฏิเสธพี่น้องประชาชนแต่การไม่ปฏิเสธตรงเนี้ยเราจะวางแนวปฏิบัติกันอย่างไร
อืม
ที่แน่นอนให้ประชาชนต้องมีความรู้สึกดีต่อเรานะครับและเราไม่เสียหาย
อืม
อันนี้แหละครับถ้าเป็นทหารอาชีพมีฝีไม้ลายมือมันเป็นศาสตร์และศิลป์เดี๋ยวมันหาความลงตัวได้ใช่ครับผม
อืม
ครับทีนี้ถามพี่แมวเรื่องสถานการณ์ชายแดนหน่อยละกันวันนี้
ครับได้ครับ
มีภาคประชาชนอย่างยกชื่อเลยคุณวีระสมความคิดเนี่ยจะลงไปเขาเรียกว่าลงไปที่พื้นที่พิพาทบ้านหนองจานแล้วก็จะไปลุกไล่รื้อ
อืม
เขาเรียกว่าบ้านของ
อืม
ชาวกัมพูชาในพื้นที่ที่บอกว่าเป็นของไทยประเด็นนี้มันจะทำให้เกิดเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวขยายตัวไหมครับมีความกังวลเรื่องนี้ไหมครับ
อันเนี้ยมันต้องกลับมาที่กองทัพอีกนั่นแหละครับนะครับและจริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้กฎหมาย
ครับ ครับ
แล้วก็นโยบายรัฐบาลนะครับปัญหาก็คือว่าจริงๆเนี่ยกองทัพมีการสื่อสารกับพี่น้องประชาชน
ครับ
ว่าจะดำเนินการ ในการบังคับใช้กฎหมายแต่กองทัพเนี่ย เป็นผู้ถือกฎอัยการศึก
ครับ
นะครับแต่การปฏิบัติกองทัพก็ต้องให้ฝ่ายบังคับใช้กฎหมายคือตำรวจและฝ่ายป่าไม้อะไรเป็นผู้จัดการแล้วก็ใช้กฎหมายตรงนั้นนั่นแหละกฎหมายของใครของมันจัดการกฎอัยการศึกเป็นเพียงให้กองทัพเนี่ยมีอำนาจที่จะมาอำนวยการควบคุมสั่งการแต่การปฏิบัติตำรวจและฝ่ายป่าไม้พอดี
ครับ
สถานการณ์เนี้ยมันก็มีการพัฒนาการเดินไปคือกองทัพเนี่ยเขาก็ต้องเคลียร์ก่อนจะไปจัดการที่พื้นที่เป้าหมายมันก็ต้องเคลียร์ความปลอดภัยนั่นคือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็เก็บกู้ทุ่นระเบิดไปแล้วก็จัดระเบียบไปแล้วค่อยลุกไปแต่พอดีเมื่อมันมาเกิดสถานการณ์การลงนามร่วมกันนะครับในเรื่องประกาศแถลงการร่วมประกาศความสัมพันธ์เนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดผู้ปฏิบัติเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เกิดการชะงักงันแต่
อืม
มันไปเกิดการรับปากกับประชาชนไว้ก่อนว่าจะจัดการเสร็จภายในวันที่31ไอ้ประชาชนก็จ้องถึงตรงนั้นสิเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เขาของเขาและเขาก็ถือว่าไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยมันไม่ต้องมาเถียงเพราะมันเป็นพื้นที่ที่อยู่ในประเทศไทย 100% ฉะนั้นตรงเนี้ยการแก้ไขตอนนี้เท่าที่เรากำลังคุยเนี่ยคุณวีระก็กำลังคุยกับฝ่ายเจ้าหน้าที่ความมั่นคงเพราะจริงๆก็มีการลุยผ่านด่านไป2ชั้นแล้วนะอีก 100 เมตรจะถึงที่หมายแล้ว
ครับ มันชัดเจน ครับ ครับ
ตำรวจก็เอางั้นเชิญไปคุยกันที่โรงพักเราก็ต้องดูต่อไปแต่ตอนนี้
ครับ
ถ้าฝ่ายราชการนะไม่บังคับใช้กฎหมายให้มันมีเป็นเชิงรุกขึ้นมานะ
ครับ
อันเนี้ยมันจะเป็นปัญหากลับมาฝ่ายเดียวกันแล้วตรงเนี้ยมันจะทำให้รัฐบาลเสียเครดิตเลยนะครับ
ครับ
แล้วขณะเดียวกันกองทัพก็จะเสียเครดิตแต่ตัวเสียเครดิตหลักเนี่ยจะกลายเป็นรัฐบาล
ครับ
นะครับฉะนั้นตรงเนี้ยรัฐบาลก็ต้องส่งสัญญาณในการเดินการบังคับใช้กฎหมายเพราะเราไม่ต้องไปกังวลแล้วครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ประเทศไทยแต่
อืม
ครับ
เราก็ต้องบังคับใช้กฎหมายแบบเขาเรียกอะไรเป็นสัดเป็นส่วนเป็นที่สากลยอมรับเครื่องไม้เครื่องมือที่มีไอ้กองร้อยควบคุมฝูงชนก็มีอยู่แล้วแต่มันไปตลกนะที่ประชาชนบอกว่าที่เตรียมมาเนี่ยไอ้กองร้อยเนี่ยจะไปจัดการฝ่ายกัมพูชาปรากฏว่าวันนี้กลับเอามาจัดระเบียบฝ่ายไทยกันเองใช่ครับผมครับ
ครับ อือฮึ อา ที่พี่แมวเพลินเป็นคุณวันนี้คุณวีระเขาย้ำเลยว่าเขาขอไปทุบทำลายก่อนจะจับก็ค่อยจับอย่างเงี้ยมันได้ไหมฮะ
อันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณวีระก็ไม่ต้องไปทำเอง
ครับ
มีความมุ่งหมายแต่คนไปทำเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นฝ่ายรัฐ
ครับ
อืม
จริงนะเขามีเครื่องมือเครื่องไม้มาเสร็จด้วยนะฝ่ายภาคประชาชนน่ะ
ครับ ครับ
มีรถแทรกเตอร์มีรถแมคโครเลยมาเสร็จนะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยฝ่ายรัฐก็มีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่แล้วแต่มันกำลังเป็นกระบวนการว่าเคลียร์ทุ่นระเบิดแล้วค่อยลุกเข้าไปแต่อันเนี้ย
ครับ อืม
รัฐก็ต้องมีความอะไรนะข้อตกลงให้ชัดเจนเลยครับว่าเอาแน่ เพราะจริงๆก็มีจัดการเอาบางส่วนไปแล้วที่บ้านหนองจานนะฮะ
อืม
อันเนี้ยก็ต้องมาปฏิบัติการให้ประชาชนเห็นถ้าอย่างเนี้ยประชาชนจะเบาใจได้
อืม
แล้วตอนนี้สถานการณ์ที่เผชิญหน้ากับมวลชนฝั่งนู้นเนี่ยจริงๆมวลชนฝั่งนู้นไม่มีแต่วันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าคุณวีระหรือประชาชนเดินไปเนี่ยเขากลัวพวก
ครับ ครับ
sniper คนซุ่มยิงของฝ่ายตรงข้าม
อืม ครับ
แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นเหตุลุกลามใหญ่โตอันนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลได้ฉะนั้นประชาชนก็พอเข้าใจถ้าอย่างนั้นประชาชนก็ต้องกลับมาถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องปฏิบัติตามสัญญาที่คุยกับประชาชนไว้สิท่จะไปเคลียร์นะตอนนี้พี่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะหาการลงตัว
ครับ คีรับ อา ครับ
แล้วฝ่ายรัฐน่ะเขาคงจะปฏิบัติการไปตามที่พูดคุยกับพี่น้องประชาชนใช่ครับผมครับ
อืมครับ
แต่ในลักษณะของภาคประชาชนเนี่ยถ้าไปปฏิบัติการแบบลักษณะคุณวีระเนี่ยนะมันก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันไหมพี่แมวว่า มันจะก่อให้เกิดความสุ่มเสี่ยงที่มันจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
อืม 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 ใช่เราประมาทไม่ได้นะ
อืม
เพราะเราเผชิญกับ ฝ่ายตรงข้ามที่ไม่ค่อยรักษาคำพูดนะ
ครับ
อืม
และสถานการณ์แบบนี้มันเกิดภัยแทรกซ้อนได้
ครับ
เราไม่รู้ใครเป็นใคร
อืม
มันอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ของเขาก็ได้หรือมันอาจไม่ใช่เจ้าที่ของเขาก็ได้อาจจะเป็นมือที่สามหรือเป็นชาวบ้านเขาก็ได้
ค่ะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นตรงเนี้ยประมาทไม่ได้เจ้าหน้าที่เราเนี่ยถูกแล้วเฮ้ยสำคัญที่สุดต้องไม่ให้พี่น้องประชาชนเราบาดเจ็บอะไม่ว่ากรณีไหนฉะนั้นตรงเนี้ยก็ต้องไปคลี่คลายคุณวีระเอ้ยไม่ต้องห่วงกำลังปฏิบัติการแผนที่หนึ่งพอดีมีการชะงักชะงันไปบ้าง
ครับ อา ครับ
อืม
ครับ
จากการลงนามแต่ตอนนี้จบแล้วเดี๋ยวจะปฏิบัติการคืบหน้าต่อเดี๋ยวทุ่นระเบิดเสร็จเดี๋ยวลุกต่อใช่ครับผมครับ
อา ครับ ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นทีนี้ถ้าเกิดมองว่าต่อไปเนี่ยจะมีภาคประชาชนบางหลายส่วนเลยก็เตรียมลงพื้นที่ชายแดนแบบนี้เหมือนกันจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของรัฐยังไงเพราะว่าอย่างล่าสุดคปทก็บอกเขาจะลงไปแต่ว่าจะเป็นแนวแบบไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่อะไรแบบเนี้ยมันจะส่งผลอะไรไหมครับ
อืม
ไม่เพราะเป็นการให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เขาจะกันแนวได้
ครับ
เขาจะรู้ว่าแนวประชาชนถึงมาถึงแค่นี้นะ
ครับ
พอถึงเส้นหลักการลุกตรงนี้เป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่
อืม
อันเนี้ยก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนให้ดี
อืม ครับ
แล้วจะต้องเกิดผลงานจริงๆเพราะตอนนี้เราต้องยอมรับเพราะประชาชนเนี่ยเขาไม่เคยเชื่อคำพูดฝั่งตรงข้ามอยู่แล้ว
ครับ อืม
เขาถึงบอกไม่ได้ต้องไปจัดการ
ครับ
ดังนั้นตรงเนี้ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องจัดการแบบมีขั้นมีตอนแต่ประชาชนเห็นพัฒนาการความคืบหน้าอย่างนี้จะพอเชื่อถือได้ใช่ครับผมครับ
ครับ ครับ
อืมค่ะการทำงานของภาครัฐรัฐบาลเนี่ยนะคะกับทหารตอนนี้เนี่ยดูแล้วบางประชาชนบางคนบอกโอ้โฮมันเหมือนไม่ทันใจ ยังไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยในมุมของเสแมวมองยังไงคะว่าเขาทำงานกันเต็มที่หรือยัง
อันเนี้ยมันมีความเต็มที่แต่เนื่องจากเหตุปัจจัยเนี่ยมันเป็นเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยและ
อืม
ครับ
มันก็มีแน่นอนครับผู้มาตรวจการตอนนี้เรามีแบบว่าตัวแทนจากเป็นอาเซียนแล้วนะไม่ใช่แบบผู้ตรวจการชั่วคราวต่างๆไม่ใช่แล้วการยกระดับเพราะนั้นการปฏิบัติการเนี่ยมันต้องรอบคอบเป็นไปตามกฎกติกาทั้งภายในและต่างประเทศ
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้มันเลยอาจจะทำให้การปฏิบัติการต้องมีความละเอียดอ่อนระมัดระวังมันอาจจะช้าไปบ้าง
ครับ
แต่พอปฏิบัติการแล้วเนี่ยเราคำนึงทั้งกฎหมายภายในและก็ทั้งต่างประเทศกฎกติกาว่าเฮ้ยเราปฏิบัติการโดยป้องกันตนเองนะ
ครับ
และปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยนะ
ครับ
อย่างชอบธรรมอันเนี้ยมันอาจจะต้องระมัดระวังมาเลยอาจจะช้าไปบ้างแต่เชื่อว่าจะสำเร็จผลและก็ประชาชนยอมรับได้ใช่ครับผมครับ
อืมๆอีกอย่างเราเพิ่งจะประชุมอาเซียนโดยมี
ครับ
คุณทรัมป์เนี่ยมาเป็นสักขีพยานมีท่านอันวาร์อิบราฮิมมีลงนามข้อตกลงสันติภาพอะไรกันตรงเนี้ยหลังจากเนี้ยพี่แมวว่าไอ้เรื่องข้อตกลงเนี่ยมันจะทำให้เราทำอะไรบุ่มบ่ามไม่ใช่แค่เราเขาด้วยมันจะบุ่มบ่ามกันไม่ได้แบบโฉ่งฉางหรือเปล่าคะพี่
ใช่เลยโชงชางไม่ได้แต่มันมีโอกาสสำลิดผลเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ข้อตกลงเหล่านี้ไม่ว่าจะ JBC GBC อะไรก็ตามเลยนะ
ครับ
มันเป็นเนี่ยเนื้อหามันดีทุกครั้งนะ แต่มันไม่เคยเกิดการปฏิบัตินะ
อ่า
อืม
คือฝ่ายตรงข้ามมันไม่ปฏิบัติ
ครับ
แต่สาระนะมันดีมาตกลงร่วมกัน
ครับ
ไอ้คราวนี้สาระมันก็ดีสาระมันก็ดีนะเรื่องถอนอาวุธเรื่องสแกมม่วงมันสาระมันดีแต่เชื่อว่ามันจะเกิดผลสัมฤทธิ์เพราะคนที่มาเป็นสักขีพยานนี่มันกล้ามใหญ่
มันดูสวยหรูเนาะ อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
นั่นละฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ยมันมีโอกาสสัมฤทธิ์ผล
ครับ
นะครับเพราะว่า ระดับประธานาธิบดีสหรัฐมาลงนามนะครับระดับกับผู้สังเกตการเป็นตัวแทนจาก ประชาคมอาเซียนอย่างเนี้ยมีน้ำหนักเพียงแต่ว่าเดี๋ยวรอจังหวะอีกนิดซึ่งเราก็ดูอยู่แล้วเพราะเขาก็กำหนดกันมาชัดเจนอยู่แล้วนี่ใช่ไหมว่าโอเคเฟสแรก1พฤศจิกาจะถอนจรวดสายลำกล้องอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็วันที่22พฤศจิกาถอนปืนใหญ่ใช่ไหมครับแล้วทั้งลากจูงทั้งอัตราจรที่
ครับ ครับ
เคลื่อนที่ได้
ครับ
เฟสที่3เดือนธันวาจะถอนยานเกราะรถถังอันเนี้ยเราจับตาดูได้แต่พรุ่งนี้เลยจริงๆเนี่ยไอ้ถอน
ครับ
BM 21เนี่ยเขาก็มีถอนมาเมื่อ2วันก่อนแล้วอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
แต่เนี้ยเราก็ดูว่ามันจะมีการถอนที่เป็นปริมาณที่เฮ้ยแสดงว่าถอนจริงเว้ย
ครับ
ไม่ใช่ถอนมาหลอกเล่น2กระบอกอะไรไม่ใช่อย่างเนี้ย
อืม <chuckles>
มันก็จะชัดเจนใช่ครับผมครับ
เนี่ยผมจะถามเสแมวเรื่องนี้เลยเรื่องการถอนกำลังของสองประเทศเนี่ยเสแมวมองตอนนี้มันถอนแบบได้สัดส่วนไหมฮะไอ้สามเฟสที่วางกันไว้เนี่ยเพราะว่าเราก็ยังไม่ค่อยไว้ใจเขาเหมือนกันนะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับทางกองทัพเองก็ดูยังไม่ไว้ใจขนาดนั้นนะฮะ
ไม่ไว้ใจอยู่แล้วแต่ดูการปฏิบัติตั้งแต่พรุ่งนี้ไป
ครับ ครับ
มันจะให้คำตอบเอง
ครับ
แต่ละ
อืม
การปฏิบัติของเราก็จะเป็นสัดส่วนสอดคล้องกับเขาใช่ครับผมครับ
อืม